สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้ เมนูแซ่บๆครับเห็นหลายๆช่องกินเก้งน้อยก็อยากกินนำนะครับผม กบยัดไส้นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ แล้วก็มีทีเด็ดนำครับนี่ แจ่ว ปลาร้า แมงดานะครับโอ้ยเอาส่ำนี้ก็พอแล้วครับ บ่พอแล้วเราค่อยตักเอาอีกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆครับ กินกับ ต้มหน่อไม้ส่ำนี้ก็โอ้เพอร์เฟกต์สุดยอดความแซ่บแล้วนะครับผม เอาเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะครับครั้งแรกเลยที่จะเคยได้กินนะครับแบบนี้ กลิ่นเครื่องสมุนไพร มาเต็มเลยครับ เพียวๆ
น้ำเหรอครับ
ฟีล เหมือนไส้อั่ว เครื่องสมุนไพรกิน
ใส่หัวกบ
บอกได้เลยว่าไม่คาว แจ่วแมงดา ปลาร้าแมงดา โอ้ ถึงรสถึงเครื่อง ย่างแฮมๆครับ อร่อย แซ่บแฮงครับพี่น้อง ไม่ต้ม จ้ำแจ่ว บ้า โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย ปาด แน่นๆ หอม อร่อย กินไปเหงื่อออกนำ ลูกชายครับ มาวนพ่อ พ่อถ่ายคลิปก่อนลูก ดื้อแฮงครับลูก ลูกก็อยากข้าวนำพ่อ กบยัดไส้พี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลี ครั้งแรกของเก้งน้อยเลย โอ้ ฮ้อน เหงื่อก็ซัดออกครับ <laughs> ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ เอ้า โอ้โห บ่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ อร่อย นี่นะ ลูกอยากนำ
กินติบข้าว
เอา แซ่บครับพี่น้อง ฮ้อน อ้าว พ่อแม่พี่น้อง อยู่แล้วนะครับผม โอ้ แซ่บแฮง กินครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับผม กบยัดไส้ สุดยอดเลยดี ทั้งน้ำพริกปลาร้าแมงดา แซ่บอีกนะครับผม ผู้ใดสนใจอยากซื้อก็เด้อครับ เก้งน้อยก็ได้มาจากเพจของพี่เหมยนะครับผม เหมยลี่นะครับผม อร่อยจังซี่เลยนะครับผม อันนี้เก้งน้อยเสียเงินซื้อมากินนะครับพ่อแม่พี่น้อง อร่อยเก้งน้อยก็บอกต่อนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆ เมนูใดอะ มาติดตามมารอรับชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก้งน้อยหน่อยเด้อ เอ๊ะ ลูกชายเอ้ย <laughs> ดื้อคักพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เก้งน้อยได้เฮ็ดคลิปสู้ต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ